เอ็ด เอ็ด ทำอะไรอยู่ลูก มานี่มา
เอาแนะนำตัวเองก่อนนะฮะ ชื่อเอ็ดนะครับ วิสิทธิ์ เถาคง ก็เรียนรู้การแกะกิมซิ้นมาจากรุ่นสู่รุ่นฮะ มาจากน้า มาจากพ่อ จนถึงปัจจุบันนี้ฮะ กิมซิ้นคืออะไร กิมซิ้นมันเป็นรากฐานความเป็นมาของความเชื่อของคนภูเก็ต ของคนกะทู้ เป็นรากฐานของความเชื่อถือ ความเคารพ ความศรัทธา จิตวิญญาณนะครับ ไม่ได้มีกฎตายตัวว่ากิมซิ้นจะต้องเป็นไม้ จะต้องเป็นเรซิน จะต้องเป็นกระเบื้อง จะต้องเป็นปูน ทุกอย่างอยู่ที่ความเชื่อ ความศรัทธาครับ ในระหว่างการแกะเลยครับ ตั้งแต่เปิดหน้าไม้มา <coughs> จนถึงขั้นตอนการแกะ ลงสี ลงทอง ลงลาย เราจะไม่ใส่เสื้อสีดำ กางเกงสีดำ จะเป็นฟรีสไตล์ได้หมดเลยครับ ยกเว้นเสื้อดำ กางเกงดำ ไม่ดื่มเหล้า ไม่สูบบุหรี่ ระหว่างแกะ ระหว่างทำงานครับ ขั้นตอนการแกะเริ่มตั้งแต่การเปิดหน้าไม้นะครับ เปิดหน้าไม้ไปจนถึงสิ้นสุดกระบวนการเนี่ย จริงๆ ต้องใช้เวลาสักพักใหญ่ๆ เลยแหละครับ ส่วนกระบวนการแกะเอาจริงๆ ว่าต้องเริ่มตั้งแต่การเลือกไม้นะครับ การเลือกไม้ การร่างแบบ ท่านจะยกยังไง ยกมือยังไง ยกแข้งยกขายังไงครับ มันเป็นกระบวนการที่ละเอียดอ่อนครับ ขั้นตอนวิธีการแกะนะฮะ เมื่อเราได้ไม้แล้วเนี่ย ได้ไม้มาแล้วหนึ่งชิ้นนะฮะ เราต้องดูก่อนว่า ไม้มันมีรอยแตกไหม เราจะหลบไม้ได้ยังไงนะครับ ส่วนขั้นตอนในการแกะเนี่ย โดยส่วนมาก ผมจะเลื่อยขอบนะครับ เหลือแค่ศีรษะท่านเอาไว้ เพื่อเป็นการง่ายในการแกะขั้นตอนต่อไป เลื่อยเสร็จปุ๊บ เรามาขึ้นมือตรงนี้ก่อนครับ ขึ้นมือ ขึ้นหัว ขึ้นมือ แล้วก็ขึ้นฐานครับ จะได้สัดส่วนที่แน่นอนว่าฐานอยู่ประมาณ 1 นิ้ว แขนอยู่ประมาณ 4 นิ้ว หัวประมาณ 2 นิ้ว จะได้จัดสัดส่วนฮะ ทำไมต้องเปิดหน้าไม้ มันเป็นเรื่องเล่าบอกว่า เวลาเราไปโค่นไม้ ช่างที่เขาไปตัดไปโค่นไปล้มต้นไม้เนี่ย เขาอาจจะเดินข้ามโดยที่เขาไม่รู้ตัว หรือไม้ที่มันล้มอยู่ในป่าในเขาเป็นเวลานาน อาจจะมีสิ่งชั่วร้าย อาจจะมีสิ่งแอบแฝงอยู่ในท่อนไม้นะครับ เวลาเราจะแกะพระ เวลาเราจะทำเงี้ย เราต้องมาเปิดหน้าไม้ เพื่อล้างสิ่งที่ไม่ดีออกไป ลงสีช่างโดยภูเก็ตโดยช่างภูเก็ตนะครับจะใช้สีน้ำมันจริงข้ามขั้นตอนไปนิดก็คือการลงลายถ้าการลงลายอย่างนี้นะ มันเป็นเราจะใช้ฝุ่นจีนผสมสีอัตราส่วน3 ต่อ 1นะครับจริงๆอดีตผ่านไปแล้วปัจจุบันกำลังมาอนาคตยังไม่รู้นะครับช่างแกะกิมซิ้นอยู่ปัจจุบันในภูเก็ตนะฮะในภูเก็ตก่อนนะฮะที่รวบรวมรายชื่อได้17คน นะครับลูกกลิ้ง360องศามาแน่นอนครับ ช่างฝีมือ17ท่านเนี่ย ผมคิดว่าอนาคตเผื่อไปสัก20ปี น่าจะเหลือไม่ถึง5ท่านที่ตอนนี้เด็กๆน้องๆวัยรุ่นที่จะเข้ามาสู่กระบวนการของคำว่าการแกะกิมซิ้นการแกะพระมีความสนใจน้อยลง แต่เลือกที่จะปฏิบัติเป็นม้าทรงหรือเป็นพี่เลี้ยงพระเป็นฮวดกัวเยอะขึ้นทำไมต้องแกะกิมซิ้นมากกว่า CNC กิมซิ้นเป็นการแกะมือที่เราใช้จิตวิญญาณในการแกะในการลงมือทำ มันเป็นความเชื่อสู่บุคคลว่าเมื่อเราเอาใจใส่เมื่อเราเอาจิตวิญญาณเข้าไปใส่ในเนื้อไม้ ท่านจะมีชีวิตชีวาจะมีจิตวิญญาณมากกว่าเทคโนโลยีครับ